ลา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 ว้าว วันนี้ของเล่นเต็มไปหมดเลย และจะมาเปิดกล่องตัวนี้จ้า ตัวอะไรเอ่ย เจ้าม้า unicorn นั่นเองหนึ่งสองเด้ว้าว เป็นม้า unicorn แต่ยังไม่ได้ใส่ปีกนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปีกกันเลย โอเคจ้า แล้วเราก็ใส่ปีกเรียบร้อยแล้วนะจ้า มาเปิดสวิตช์กันเลย ว้าวโห ดูสิกระพือปีกได้ด้วย น่ารัก สุดไปเลย มีไฟด้วยนะ มีไฟตรงปีกกับตรงเขาอะข้างหน้าของเขาเอง อู้มาเดินกับเจ้ากระรอกมีปีกดีกว่า ว้ายปีกหลุดเลย มา ว้าว มันมีลิง orangutan ด้วย
Monkey.
Pikachu ว้าว ขาหลุดด้วย ประกอบขาให้น้องก่อน ปิกาปิกาปิกา pikachu
Pikachu, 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 Pikachu.
pikachu โยกเยก
Okay.
มี dinosaur แรปเตอร์ด้วยจ้า ตัวนี้ไม่ใช่ blue นะ แต่เป็น pink pink
Velociraptor.
ว้าว dinosaur ตัวใหญ่ ไทรเซอราทอป
Triceratops.
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ เรายังมีของเล่นอีกมากมายเลย
Cow.
bye bye กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ กดไลค์ด้วย